นั่งรถไฟลอยน้ำกับความสวยงามบนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และฤดูแห่งทุ่งดอกทานตะวัน พร้อมแล้วออกไปลุยกันเลย กับนั่งรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีไปเช้า-เย็นกลับด้วยงบ หนึ่งพัน บาท และรายละเอียดการเดินทางทริปนี้เราเดินทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ออกจากหัวลำโพง หกโมงตรง
ห้าโมงห้าสิบขึ้นรถไฟกันทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่รถไฟแล้วนะครับ เป็นรถไฟที่ขบวนเดียวกับที่ผมไปเที่ยวที่ลาวเลยครับ คือโบกี้เหมือนกันเลย เราจะพาไปดูห้องน้ำกันนะครับ
ห้องน้ำสะดวกสบายมากๆเลยทุกคน ดูดิ มีที่ฉีดด้วยสำหรับทริปท่องเที่ยว รถไฟลอยน้ำ จะมีให้บริการเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ เป็นรถไฟนำเที่ยวที่ต้องจองล่วงหน้า เดินทางเฉพาะเสาร์อาทิตย์ รถไฟจะจอดแวะรับผู้โดยสารตามสถานีต่างๆตามนี้เลยผมจองตั๋วแบบรถนั่งและนอนปรับอากาศ กรุงเทพเขื่อนป่าสัก คนละ หกร้อยยี่สิบ บาท ราคารวมขาไปและขากลับนะครับ โบกี้ที่ผมนั่ง เป็นโบกี้เหมือนกับรถไฟจากกรุงเทพไปเวียงจันทร์เลย เป็นที่นั่งเบาะยาวสีแดง มีปลั๊กไฟให้ชาร์จแบตมือถือด้วย
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องของเรากันนะครับว่าเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นที่นอนของเรานะครับ เป็นที่นั่งของเรา แล้วก็นี่ ถ้าเราจองแบบนี้เราก็ยังสามารถที่จะขึ้นไปนอนที่ข้างบนได้นะครับ ก็ถ้าใครแบบเช้าๆแล้วมันง่วงใช่ไหม ก็เออ ไปงีบสักนิดนึงก็ยังดี
หรือใครง่วงๆแบบตื่นตั้งแต่เช้าน่ะ ก็สามารถแอบไปงีบด้านบนก็ได้นะ
ด้านบนแล้วก็แอบมางีบก่อนได้นะครับ แล้วก็นี่มีไฟด้วย นี่
แนะนำให้พกเสื้อกันหนาวไปด้วย เพราะแอร์ฉ่ำมาก
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจกันนะครับว่าในแต่ละตู้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ไป
อ่าทุกคนตรงนี้เหมือนจะเป็นตู้ที่เอาไว้ให้คนดูวิวกันนะครับ แล้วก็โอ้โหอากาศตอนนี้คือแบบลมดีมากๆเลยครับ เพราะว่ารถขับด้วยความเร็วสูง เดินไปกลางขบวนจะมีโบกี้เป็นห้องรวมที่ให้ผู้โดยสารมาพักผ่อนนั่งชมวิวสองข้างทาง ต่อมานะครับเป็นโบกี้ห้องอาหารจะมีอาหารและเครื่องดื่มขายนี่นะครับก็จะมีพวกข้าวต่างๆแล้วก็มีกาแฟ
เราก็สั่งข้าวไข่เจียวน่ารักน่ารักมากินนะครับระหว่างเดินทาง ตรงนี้กล่องละเจ็ดสิบบาทบวกกับ น้ำดื่มอีกสิบบาทก็เป็นทั้งหมดแปดสิบบาทครับผมถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศในการกินข้าวนะครับแล้วก็นี่ครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นวิวภูเขาพร้อมกับบรรยากาศสวยงามโอ้ทุกคนดูดิ
นั่งกินไปชมวิวสองข้างทางไปอื้อหือฟินสุดๆเลยทุกคน นั่งกินไปไม่นานรถไฟก็มาถึงเขื่อนป่าสักแล้วในตอนเก้าโมงเช้า
ทุกคน เราถึงตรง กลางเขื่อนนะครับ
รอบรถไฟจะถูกรายล้อมไปด้วยน้ำให้ความรู้สึกเหมือนรถไฟกำลังแล่นกลางทะเลเลย รถไฟจะจอดที่กลางเขื่อนเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ทุกคนสามารถเดินลงไปชมวิวทิวทัศน์ของทางรถไฟที่ทอดยาวไปบนผืนน้ำกว้างใหญ่ของเขื่อนเก็บภาพความประทับใจถ่ายรูปกับสะพานรถไฟกลางน้ำสวยๆได้อย่างเต็มที่ครับ เมื่อครบ ยี่สิบ นาที เรากลับขึ้นรถและเดินทางไปที่สถานีโคกสลุง
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สถานีโคกสลุงแล้วครับก็จะมีตลาดนัดให้เราไปช็อปประมาณสามสิบนาทีนะครับ ไป โหตอนนี้คนก็ มาเดินช็อปเยอะมาก
ที่นี่เป็นตลาดย่อมๆ มีสินค้าพื้นเมืองของฝากของที่ระลึกและอาหารอร่อยๆ มีให้เลือกซื้อมากมาย ให้นักท่องเที่ยวได้ช็อปกินกัน
นี่จะเป็นโรตีกรอบค่ะ เป็นขนมโบราณนะคะ เป็นขนมชุมชนของโคกสลุงเนี่ยค่ะ อร่อยมาก แล้วก็อีกอย่างจะนำเสนอนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวแตนน้ำแตงโมค่ะ อันนี้ขนมที่บ้านทำเอง อร่อยมากค่ะ
เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีก็ออกเดินทางกันต่อไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ขบวนรถไฟของเราจะมาจอดที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเวลา ห้า ชั่วโมง ทุกคนสามารถเลือกทำกิจกรรมหรือท่องเที่ยวสถานที่ใกล้เคียงได้ตามใจชอบเลย หลังจากนั้นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งผมก็เดินไปซื้อตั๋วขึ้นรถรางชมสันเขื่อน รถรางจะพาเราเดินทางจากบริเวณเขื่อนไปสักการะหลวงปู่ใหญ่ป่าสัก ในระหว่างเดินทางตลอดสันเขื่อนนะครับ ทุกคนจะได้ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากน้องๆมัคคุเทศก์น้อยที่จะมาทำหน้าที่บรรยายประวัติความเป็นมาและความสำคัญของเขื่อนป่าสักครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่เป็นที่เคารพสักการะของคนในพื้นที่หลวงปู่ใหญ่ป่าสัก หลังจากสักการะหลวงปู่ใหญ่ป่าสักแล้วรถรางจะนำทุกคนกลับมาบริเวณเขื่อนป่าสัก เวลาประมาณบ่ายโมงเราก็ไปนั่งรถตู้บริการเดินทางกันต่อไปที่บ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาทีนะครับเราจะไปกันที่ไร่ทานตะวันกันนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณห้านาทีนะครับผมเราจะไปดูกันว่าจะมีเจ้าดอกทานตะวันให้เราได้เห็นหรือเปล่าไปไปดูกัน
ปักเลยค่ะ
แล้วทานตะวันเนี่ยเราจะเห็นในช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหน
อ่าตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วครับ
แสดงว่าพีคๆคือประมาณเดือนไหนครับพี่
อ่าน่าจะช่วงพฤศจิกาธันวาครับช่วงนี้ครับพีคเลย แล้วก็จะมีทุ่งใหญ่คือไร่ลำยองครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่บาน ก็เลยมาบ้านกล้วยและไข่ก่อน
คือถ้าถ้าเผื่อช่วงพีคนี่คือมีหลายที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ช่วงพีคมีหลายที่ครับ
ที่นี่มีกิจกรรมให้นมน้องแพะและน้องหมูถูกใจเด็กๆแน่นอน แล้วไปชมไฮไลท์ของที่นี่ครับนั่นก็คือสวนดอกไม้ โอ้ดูดิทุกคนมันแปลงใหญ่มากเลยนะที่นี่ก็จะมีดอกไม้ต่างๆนะครับอย่างเช่นชมทุ่งดอกทานตะวันและดอกไม้นานาพันธุ์ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเล่นกันครับ
ไปเลยค่ะ เคยเห็นต้นทานตะวันไหมคะ เคยเห็นไหมคะ
ยก ยกเลย
เคยเห็นไหม
ยก
ยบ
จ้าอ่าคั่วกันใหม่ๆจ้ะ
โอ้อุ่นๆเคี้ยวได้เลยใช่ไหมครับไม่ต้องกลืนให้กลืน
เคี้ยวก่อนกินค่ะ ครับจ้า อย่างนี้จะเป็นคั่วน้ำผึ้ง
อืม เฮ้ยทุกคนอร่อยอ่ะไม่ได้คารวันเขาแบบคั่วใหม่ๆเลย
หลังจากนั้นเวลาประมาณบ่ายสองโมงเราเดินทางกลับมาที่เขื่อนป่าสักเดินทางไปชมสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งภายในจัดแสดงปลานานาชนิดทั้งปลาท้องถิ่นและปลาสวยงามซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านระบบนิเวศของเขื่อนและแหล่งน้ำจืดของที่นี่ครับ
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วครับรถไฟก็มาจอดเทียบท่านะครับพร้อมที่จะออกเดินทางกลับกรุงเทพกันในช่วงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
เมื่อเที่ยวเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาที่ป้ายหยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รถไฟก็จะจอดส่งผู้โดยสารตามเวลาและสถานีต่างๆตามนี้เลยทริปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกมากๆนี่ก็คือสรุปค่าใช้จ่ายตลอดทริปนี้ของผมนะครับเพื่อนๆท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถพิมพ์มาใต้เมนนี้ได้เลย